นี่ครับหยดติ๋งติ๋งติ๋งแบบนี้นะครับ เป็นที่น่าพอใจครับ เราจะปลูกพริกนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม ไปดู เทปน้ำหยดนะครับ ซึ่งเราได้ ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะต่อสายเมนตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วนะครับ เป็นวาล์วต่อสายเมนไปหา เทปน้ำหยดของเรา เราได้ติดตั้งครับ จะมาลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้ก็ สายเมนตัวนี้ก็ปล่อยเข้าที่นานะครับ ปล่อยเข้าที่นาไป แล้วก็สายเมนตัวนี้ แล้วก็แบ่งน้ำมานะครับ แบ่งน้ำมา ใส่สายน้ำหยดของเราครับ เดี๋ยวไปดูครับ ว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับเราจะใส่สายน้ำหยดตามสายเมนนี้นะครับ นี่ครับไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับเราได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็จะมี ทางแยกออกมาแบบนี้นะครับ ตามระยะนะครับว่าเราจะ ให้ห่างเท่าไหร่ นี่ครับแปลงนี้เราจะปลูกพริกนะครับ ปลูกพริก ก็ติดตั้งไว้ก่อนครับ มาดูการทำงานว่าสายน้ำหยดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับก็หยดแบบติ๊งติ๊งติ๊งแบบนี้แหละครับ นี่เปิดมาได้ คู่ใหญ่ๆแล้วนะครับ นี่ครับดูการทำงานดูการหยดของเขาครับ เทปน้ำหยดนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเทปน้ำหยด นี่ครับ ก็ออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ หยดแบบติ๊งติ๊งติ๊งไปนะครับ ก็ห่างกันประมาณ1 ฟุตนะครับ แต่ละจุดครับ30 เซน จุดนี้ จุดนี้มาหาจุดนี้นะครับ30 เซนนะครับ เขาหยดไปนานๆก็จะ ซึมทั่วแปลงแล้วครับ ไปดู กันยาวๆนะครับ ดูแปลงของเราด้วยนะครับ นี่ เราจะปลูกพริกนะครับ นี่ครับเขาก็หยดติ๊งติ๊งติ๊งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ดูการหยดของเขาครับ แปลงยาวมากครับ เราเปิดมาได้คู่ใหญ่ๆแล้วนะครับ ลองดูครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นที่น่าพอใจครับ ถ้าอยู่ในระดับนี้นะครับ สายน้ำหยดสายน้ำหยด หาซื้อได้นะครับท่านผู้ชมครับหาซื้อ ทางร้านเกษตรมีขายนะครับ หรือว่าบอกชื่อของเขาเลยว่า เทปน้ำหยด เขาก็จะ หามาให้นะครับ ราคาไม่แพงครับ 1,000 เมตรก็ จะอยู่900 กว่าบาทครับ เมตรละไม่ถึงบาทนะครับ ปลายสายเราก็ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลายสายนะครับ ปลายสาย นี่ครับสุดแปลงแล้วสุดแปลงแล้ว มาทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ นี่ครับปลายสายแล้วก็ปิดไว้นะครับ พับแล้วก็ตัดนี่แหละครับตัดเศษของเขามาปิดไว้เลยนะครับ ก็จะออกอยู่นิดหน่อยนะครับนี่ครับ ก็เอาตึงพอประมาณนะครับนี่ครับดูการตึงนะครับนี่ครับ ถ้าตึงเกินไปก็สายก็จะขาดจะแตกได้นะครับพอประมาณ เมื่อน้ำไม่มีที่ออกก็ออกที่ หยดน้ำนั่นแหละครับ นะครับแปลงของเรานู้นนะครับ สายตรงนี้ก็มา สวน ถั่วลิสงนะครับนี่ครับ ก็ได้กินไปด้วยแล้วครับนี่ครับ ก็หยดติ๋ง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 แบบนี้ครับ ก็เป็นที่น่าพอใจครับ ได้ระดับนี้นะครับ เทปน้ำหยดสายน้ำหยดของเรา ติดตั้งต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็ได้ครู่ใหญ่ๆแล้วนะครับ เปิดได้ครู่ใหญ่ๆนี่ครับหยดติ๋งติ๋งติ๋งแบบนี้นะครับ เป็นที่น่าพอใจครับเราจะปลูกพริกนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะทำการปลูกพริก แล้วที่เหลือตรงโน้นนะครับก็จะปลูก ผักกาดกวางตุ้งนะครับ ผักกาดกวางตุ้งจ้อน ทางเหนือเรียกว่าผักจ้อนนะครับก็ทำเป็นแปลงไว้นะครับ นี่ครับก็ใช้ รถโน้นนะครับ รถไถนาแบบเดินตาม ไถพรวนนะครับ สายน้ำหยดสายเทปน้ำหยดนะครับ ชื่อของเขาเรียกว่าเทปน้ำหยดนะครับหยดติ๋ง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 แบบนี้นี่ครับ เรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นรูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เวลาเรา ต่อน้ำเข้ามานะครับเขาก็จะหยดแบบนี้แหละครับ นะครับดูความกว้างๆครับดูอีกสายดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะหยดแบบนี้นะนี่ครับ ดูการหยดของเขา หยดไปเรื่อยๆหยดไปเรื่อยๆนะครับ หยดดีมากครับ หยดดีมากนะครับ ห่างกันแค่30 เซนนะครับจากจุดนี้นะครับนี่ครับ จากจุดนี้มาหาจุดนี้นะครับ30 เซน หยดติ่งๆนะครับท่านผู้ชม หยดติ่งๆหยดติ่งๆแล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่จะสั่งซื้อก็ สั่งซื้อทาง Lazada ก็ได้นะครับ 1,000 เมตร ผมซื้อมา900กว่าบาทครับ ถูกกว่าสายน้ำพุ่งนะครับ สายน้ำพุ่งนี่100 เมตรนี่400กว่าบาทนะครับ สายน้ำพุ่งนี่แพงกว่า ตกเมตรละ4 บาทกว่า สายน้ำหยดเทน้ำหยดนี้ เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงบาทนะครับ ไม่ถึง1 บาท 1,000 เมตรก็900กว่าบาทเองครับ ราคาถูกๆครับ นี่ครับก็ต่อ แยกมานะครับ สายเมน ตัวนี้ก็แยกมาครับ แยกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับ เราดูครับว่าแปลงของเรา กว้างแค่ไหนแถวของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ เจาะรูตามนั้นนะครับ เจาะรูตามสายเมนแป๊บเมนนะครับ เอาให้ดูกันแบบกว้างๆเลยนะครับ นี่ครับ ทางด้านโน้นเป็นแปลงถั่วลิสงหรือว่าถั่วดิน ครับให้ดูกันกว้างๆให้ดูกันยาวๆครับเป็นที่น่าพอใจครับท่านผู้ชมครับ เป็นที่น่าพอใจมากๆหยดได้แค่นี้นะครับ เป็นที่น่าพอใจมากเลย จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง น้ำจะหยดดีมากน้อยแค่ไหนเราต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความคุ้มทุน ความคุ้มค่าจะคุ้มค่าไหมนะครับท่านผู้ชมก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเกษตรกรก็คอยติดตามนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราซื้อมามันจะคุ้มทุนไหม คุ้มกับการลงทุนของเราไหมถ้าทุนเยอะก็กำไรไม่เยอะนะครับ แต่ก็จะมาทดลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่แหละครับ คอยติดตามคลิปนะครับคลิปใหม่ๆทางเราจะได้ ทำลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทุ่งนาข้าวหรือว่าแปลงผักพืชสวนครัวนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ แปลงนี้เราจะ ปลูก ผักกาดกวางตุ้งนะครับนี่ครับ เราก็ไถไปแล้วนะไถไปแล้ว ก็จะได้ปรับ นิดหน่อยนะครับปรับนิดหน่อยก็จะ ใช้ สปริงเกอร์นะครับใช้สปริงเกอร์มาตั้งตั้งตั้ง แล้วก็เปิดเลยครับเปิดวาล์วเลย ไม่ต้องใช้ หาบมารดแล้วครับ เราจะได้ปรับ อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้รถไถนาเดินตามนะครับขึ้นร่องขึ้นแปลง จะปลูกผักกาดกวางตุ้งหรือว่าผักกาดจ้อนของเรานี่แหละครับ ถ้าปลูกเต็ม พื้นที่นี้โอ้ได้ กำไรเยอะนะครับที่เมื่อวานพาไปดูต้นกล้าของเรานะครับ ที่ตรงนี้ก็คงจะพอนะครับ ก็คงจะพออยู่ ปลูกพริกบ้างปลูก ผักกาดกวางตุ้งบ้างนะครับ นี่ครับนี่ครับได้มาแล้วได้มาแล้ว ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เราปล่อยน้ำมานิดเดียวนะครับ ปล่อยน้ำมานิดเดียว ถ้าปล่อยมาเยอะสายก็จะแตกจะดันนะครับ เราต้องมีการวางวาล์วอีกสักที่นะครับวาล์วเปิดน้ำอีกสักที่หนึ่ง นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปอัปเดตต่อไปต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ